นี่เวลาอ่านข่าวที่ไรก็มีแต่เรื่องที่ดราม่าตลอด
คุณพล่ากุ้งนี่ครับ ทำบุญแล้วยังฮะหรือต้องยังไงดีครับบริจาคอะไรไหมฮะ
ครับ นี่ภาพนี้นะครับเขาเขียนว่าขอ3คำทำให้เกิดดราม่าขึ้นมาคือมันก็เป็นภาพของหนุ่มผิวสีเนี่ย2คนตัวใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ผู้หญิงร่างเล็กเนี่ย1คนแล้วก็เขียนว่าขอ3คำแต่ว่าที่โดนวิจารณ์เนี่ยเพราะว่าตอนที่นำภาพคนอื่นมาลงแล้วก็ไม่ได้เบลอหน้านะครับก่อนที่เจ้าตัวจะลบภาพนี้ทิ้งไปซึ่งดราม่าก็ยังลามไปถึงคุณอาร์ต
ครับ
พศุตม์เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้บอกว่าแหกถึงหู นะฮะกลายเป็นว่าโดนถล่มยับไปอีกคนหนึ่งครับล่าสุดดีเจพล่ากุ้งได้เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่ายอมรับผิดทุกอย่างกับสิ่งที่ทำลงไปส่วนกับอาร์ตเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันหลังจากเกิดเรื่องแต่ก็ขอโทษอีกฝ่ายด้วยถ้าเกิดทำให้โดนดราม่าไปด้วยครับ
ก็ยัง ไม่ ได้คุยกันนะครับ แต่ว่า ก็ต้องขอโทษคุณอาร์ตด้วยแล้วกันที่อาจจะทำให้มีปัญหาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ ก็เป็นความประมาทเลินเล่อของผมนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับ นอกจากขอบคุณที่เข้ามาติ
อืม
เตือนนะฮะแล้วเข้ามาตรวจสอบครับ ก็ได้ลบไปแล้วครับ แล้วก็ต้องขอโทษจริง
อืม
ๆ ในความแย่ของผมนะฮะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ